สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงสายๆนะคะของวันพุธนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดนะคะ มาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมด 9 เล่มค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับ สายฝนนะคะ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนนะเพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนเย็นๆนะคะ ก็ยังไม่หยุดเนาะก็พายุเข้านะคะ ก็ น่าจะเหมือนกันทั่วประเทศนะเนาะ วันนี้นะคะมีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมด 9 เล่มค่ะ ชุดนี้จะเป็นชุดของเหล็กรางรถไฟนะคะ แต่ว่าก็มีสปริงมา 1 เล่มเนาะ ชุดนี้มี 9 เล่ม เป็นชุดที่แม่ค้าทำราคาพิเศษให้นะคะ ทุกเล่มลดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ราคานี้แถมฝัก PVC ให้จัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนนะคะ ก็แจ้งแบบไหนได้เนาะ โต้นะคะ เป็นอีโต้เหล็กรางรถไฟค่ะ อีโต้วันนี้มา 2 เล่มนะคะ เล่มนี้เล่มที่ 1 ค่ะ กว้าง 2.3 ยาว 11.1 ค่ะ สัน 8 มิลนะคะ เล่มนี้สันใหญ่ 8 มิลค่ะ น้ำหนักเล่มนี้ 600 กรัมนะคะ ด้ามจับของเขาจะเป็นด้ามเล็ก ด้ามยาวนะคะที่ 9 นิ้วเนาะ ด้ามอยู่ที่ 9 นิ้ว หรือว่าจะให้ช่างตัดออกสักข้อหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่า ตอนนั้นด้ามมันหมดเนาะ ด้ามใหญ่หมด ช่างเอาด้ามเล็กใส่ให้นะคะ แต่เป็นด้ามยาวเนาะ 9 นิ้วแบบนี้ค่ะ เล่มนี้นะคะ แม่ค้าให้ราคา 700 บาทนะคะ ปกติของเขาจะขายอยู่ที่ 800 บาทนะคะ ทุกเล่มแม่ค้าทำราคาพิเศษให้เนาะสำหรับ ช่วงกลางเดือนนะคะ ช่วงกลางเดือนที่แบบ มาพร้อมกับสายฝนนะคะ วันนี้ <laughs> ฝนตก ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ พายุเข้า2 วัน 3 วันไหมอ่ะ ไม่น่าจะหยุดนะคะ วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยเนาะสำหรับฝนนะคะ น่าจะเหมือนกันทั่วประเทศไหมคะสำหรับพายุอะไร พายุวิภา ชื่อพายุวิภา อีโต้นะคะก็จะเหมาะกับการฟันไม้ค่ะ เข้าครัวทำครัวได้นะคะ ใช้เอาไว้ หั่นสับได้เนาะเพราะว่าน้ำหนักเขาดีค่ะ600 กรัมนะคะ ส่วนมากอีโต้แบบนี้พี่ๆหลายท่านบอกว่าเอาไปแบบฟันไม้เนาะ แบบนี้ค่ะ เล่มนี้นะคะให้ราคา700 บาทนะคะสำหรับเล่มที่ 1 ค่ะ ต่อไปอีโต้เล่มที่ 2อีโต้เขามีมา 2 เล่มนะคะ กว้าง 2.4 ยาว 11.5 ค่ะ สัน 7 มิลนะคะ เล่มนี้ยาวกว่าเล่ม 1 เนาะแต่ว่าสันของเขาจะเล็กกว่านิดนึงค่ะ เล่มนี้น้ำหนัก 650 กรัมนะคะ เป็นเล่มที่ 2 เนาะเล่ม 1 เล่ม 2แม่ค้าให้ราคา700 บาทนะคะ ส่วนเล่มนี้เขาเป็นด้ามใหญ่ ด้าม 8 นิ้วคอเหล็กค่ะ เล่มที่หนึ่งเขาด้ามผอมอะเนาะด้ามผอมยาวนะคะ เล่มที่สองนี่จะด้ามอ้วนสั้น ไม่สั้นนะคะ8 นิ้วค่ะเป็นด้ามปกติของทางร้านนะคะ ความคมนี่คมกริบเลยค่ะ ราคานี้เป็นราคาพิเศษที่แม่ค้าลดมาให้ทุกเล่มนะคะ เพราะว่ากลางเดือนเนาะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีกลางเดือนและ ช่วงนี้ก็ลูกค้าเงียบๆนะคะแม่ค้าก็จะลดราคาให้อะไรลดได้ก็ลดให้นะคะ เล่มนี้ค่ะเล่มที่สองสวยมากเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ต่อไปเล่มที่สามค่ะ เล่มที่สามเขาจะเป็นทรงปลายแหลมแบบนี้นะคะกว้าง 1.6 ยาว 12.2 สัน 4 มิลค่ะ เล่มนี้น้ำหนัก 400 กรัม วันก่อนแม่ค้าลงไป2เล่มนะคะ แล้วก็เขามีอีกเล่มหนึ่งที่เป็นเล่มนี้เนาะ เล่มที่3นะคะแม่ค้าให้ราคา600 บาทค่ะ จาก700 บาทนะคะ ชุดก่อนแม่ค้าก็ให้600 บาทเนาะเขาเป็นทรงเดียวกันนะคะเขามี3เล่มแต่วันก่อนแม่ค้าลงไป2เล่มเนาะ สวยมากเล่มนี้แม่ค้าให้แค่600 บาทนะคะ ทุกเล่มมีฝัก PVC ให้จัดส่งให้ฟรีค่ะ คมกริบมากเลยอะ่ะแต่ละเล่มนี่คมหวานแบบนี้เลยค่ะ ถ้าไม่คมนี่จะปาดกระดาษไม่เข้าเลยนะสังเกตนะคะ บางท่านนำไปก็ไปลองปาดกระดาษดูว่าจะคมเหมือนแม่ค้าทำไหม คมกริบเลยค่ะ ต่อไปเล่มที่สี่ค่ะ เล่มสี่เขาจะเป็นมีดปลายแหลมแทงคอหมูแบบนี้นะคะ เล่มนี้มาทำมาจากเหล็กสปริงรถยนต์นะคะ สปริงรถยนต์น่ะที่จริงเขามี3เล่มนะ แต่แม่ค้าเอามาลงแค่เล่มเดียวนะคะ เล่มนี้กว้าง 1.3 ยาว 11.6 ค่ะ สัน 5 มีน้ำหนัก 350 กรัม เป็นราคาเบาๆเลยค่ะ วันนี้แม่ค้าให้ราคาแค่ 550 บาทนะคะ เพราะว่าเขาเหลือแค่3เล่มสุดท้ายแล้วก็หมดเนาะช่วงก่อนที่แม่ค้าลงไปน่ะ ก็เยอะอยู่นะคะ แล้วก็3เล่มสุดท้าย แม่ค้าเอามาให้ดูแค่เล่มเดียวเนาะ <laughs> อีกสองเล่มยังไม่ได้เปิดคมนะคะ ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ เล่มนี้นะคะแม่ค้าให้ราคาแค่550 บาทนะคะ ราคาเนี้ยถามว่าได้กำไรไหมแทบไม่ได้อะไรเลยอะ <laughs> ขายให้มันหมดนะคะ ช่างเขาจะได้ทำชุดใหม่ออกมาเนาะ ฝนก็ตกอากาศก็เย็นดูแม่ค้าใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะเนี่ย เย็นถึงขนาดต้องใส่เสื้อเลยนะคะ ต่อไปเล่มที่5ค่ะ เล่มที่5นะคะเขาจะเป็นทรงมีดแล่แบบนี้เนาะที่แม่ค้าเคยลงชุดหลายวันมาแล้วนะคะ ชุดเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วมั้งทรงนี้นะคะ ตอนนี้เขาเหลืออยู่4เล่มนะคะ กว้าง2 นิ้วค่ะ ยาว 10.4 สัน 5 มิล เล่มนี้น้ำหนัก 500 กรัมนะคะ ด้ามจับ 6 นิ้วคอเหล็กค่ะ ทรงนี้เขาจะเป็นทรงมีดแล่ ทรงมีดแล่ที่น้ำหนักเยอะนะคะ สามารถแล่หั่นซอยสับกระดูกได้นะคะ เพราะว่าสันของเขา 5 มิลก็โอเคค่ะ สันใหญ่อยู่เนาะ แล้วก็น้ำหนักดีค่ะ แล่ได้สับซอยหั่นได้นะคะ เพราะว่าใช้ได้หลายอย่างอะเนาะ บางทีมีดแล่ไหมคะทำมีดแล่เล่มเล็กๆเป็นเม็ดลูกปืนนะคะ มันจะเหมาะสำหรับแล่หั่นซอยเฉยๆเนาะ เพราะว่ามันเล่มเล็กนะคะ แต่ถ้าเป็นมีดแล่ทรงแบบนี้นะคะ สามารถสับหั่นได้นะคะ สับกระดูกได้ค่ะ เพราะว่าสันใหญ่น้ำหนักเยอะนะคะ จากราคาปกติ 700 บาทที่แม่ค้าเคยลงขายที่เมื่อกลางเดือนที่แล้วเนาะ เมื่อกลางเดือนที่แล้วมั้ง ชุดนี้นะคะให้ราคา 600 บาทนะคะสำหรับมีดแล่เหล็กรางรถไฟนะคะ เล่มนี้เล่มที่ 6 ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 9.6 สัน 5 มีน้ำหนัก 400 กรัมค่ะ เล่มนี้น้ำหนักเบากว่าเล่ม 5 ไปนิดนึง 400 กรัมสำหรับเล่มนี้นะคะ ความคมนี่คมกริบลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าทุกเล่มก่อนส่งแม่ค้าเช็คคมให้อีกรอบอยู่แล้วนะคะ ถ้ามันติดขัดตรงไหน เดี๋ยวให้ช่างเขาทำคมให้อีกรอบนึงเนาะ บางท่านบอกว่าชุดนี้หมดแล้ว ถ้าเป็นเล่มอื่นจะคมไหมจะคมเหมือนในคลิปไหมรับรองว่าถึงจะไม่ได้อยู่ในคลิปนะคะ ถึงจะเป็นเล่มอื่นที่เป็นเล่มอื่นที่อยู่นอกคลิปเนาะก็คมเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแม่ค้าเช็คคมตลอดนะคะ ถ้าเล่มไหนมันติดมันขัดตรงไหนเนี่ยก็จะให้ช่างเขาไปทำคมให้ใหม่อยู่แล้วเนาะ ต่อไปเล่มนี้เล่มที่ 7 ค่ะ กว้าง 2.1 ยาว 9.6 สัน 5 มีน้ำหนัก 400 กรัมนะคะ เป็นเหล็กรางรถไฟ ชุดนี้เป็นเหล็กรางรถไฟทั้งหมดนะคะ ยกเว้นเล่มที่เป็นมีดซุยเล่มสีเนาะที่เขาเป็นเหล็กสปริงรถยนต์นะคะ มีเล่มเดียวที่เขาโผล่มานะคะ เล่ม 5 6 7 8นะคะ เป็นทรงไอ้นี่เนาะ เป็นทรงมีดแล่นะแม่ค้าให้ราคาจับ 700แม่ค้าให้ราคา 600 บาท ชุดนี้มีอย่างละเล่มละเล่มนะคะ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยค่ะถ้าทำชุดหน้าก็น่าจะเป็นราคาปกตินะคะ อันนี้เพราะว่าชุดนี้ก็เป็นเล่มที่เคยลงมาแล้วเนาะ แล้วก็เขายังค้างอยู่นะคะ ก็เอามาลดราคาให้ทุกเล่มนะคะ เล่ม 8 ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 9.4 สัน 5 มีน้ำหนักเล่มนี้ 450 กรัมนะคะ เป็นทรงมีดแล่สับหั่นซอย สับกระดูกได้นะคะ น้ำหนักดีค่ะ 450ถึง500 กรัมนะคะ เป็นแร่ที่สามารถสับได้ ความคมนี่คมกริบแบบนี้เลยค่ะ คมหวานมาก เล่มที่8 5 ถึง 8เล่มละ600 บาทนะคะ เล่ม ราคานี้เป็นราคาที่แถมฝัก PVC ให้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ที่สะดวกโอนหรือไม่สะดวกโอนก็แจ้งแม่ค้าได้นะคะตามสำหรับต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มสุดท้ายก็จะเป็นทรงกูขานะคะทรงกูขาชุดนี้มีแค่เล่มเดียวนะคะเล่มนี้เล่มที่9ค่ะกว้าง 2.4 ยาว 11.7 ค่ะสัน 7 มิลนะคะน้ำหนัก600 กรัมปกติขายอยู่ที่850 บาทนะคะด้ามจับ8 นิ้วค่ะกุลขาเขาเป็นทรงกุลขาปลาลังแบบนี้นะคะเขาเป็นทรงที่ค่อนข้างทำยากนะคะเพราะว่าเขาจะงอๆตรงเนี้ยทำออกมาบางทีก็ไม่เป็น <laughs> บางทีทำกุลขาออกเป็นปลาลังทำปลาลังออกเป็นทรงอะไรไม่รู้เนาะ <laughs> มันแล้วแต่จังหวะที่ช่างเขาทำนะคะช่างคนเดียวทำแต่ว่าบางทีก็ออกมาหน้าตาไม่เหมือนกันก็มีนะคะ น้ำหนัก600 กรัมปกตินะคะขายอยู่ที่850นะคะถึง900 บาทนะคะชุดนี้ เขาเหลือเล่มเดียวนะคะเหลือเล่มเดียวไม่มีเพื่อนละนะคะให้ราคาเล่มนี้750 บาทนะคะสำหรับกุลขา เหล็กรางรถไฟค่ะทรงนี้จะเหมาะกับการฟันไม้นะคะคล้ายๆกับปลาลังเนาะที่น้ำหนักของเขาจะอยู่ตรงปลายมีดนะคะเวลาเราฟันไม้ตรงนี้จะกินเนื้อไม้ดีค่ะฟันไม้มันก็เหมาะมันเหมาะกับการฟันไม้อะเนาะ เขาเหลือแค่เล่มเดียวนะคะหมดสต็อกแล้วค่ะช่างเขาต้องทำชุดใหม่ทั้งหมดนะคะรอบหน้าเนาะแต่รอบนี้อ่ะแม่ค้าให้ราคาแค่750 บาทนะคะเพราะว่าเขาเป็นเล่มเดียวเล่มสุดท้ายนะคะ <laughs> คู่ค่ะ ชุดนี้เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะมีเล่มที่สี่เล่มเดียวเนาะที่เป็นเหล็กสปริงนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะชุดนี้ค่ะเป็นชุดราคาพิเศษเลยนะคะที่แม่ค้าทำให้นะคะก็ติดต่อมาค่ะที่เบอร์ 062-950-7582 เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะเพิ่มเพื่อนได้ขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้นะคะวันนี้แม่ค้าต้องไปพร้อมกับสายฝนอัน โปรยปราย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ